วันนี้ก็มีพัสดุมาอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า มาลุ้นกันนะคะว่าจะมีอะไรมั่งนะคะ จากชัยภูมินะคะ จากคุณพ่อบรรจงเนาะ ขอบคุณครอบครัวคุณพ่อบรรจงด้วยนะคะ ที่ฝากของส่งของมาให้กินนะคะ ก็มีคุณพ่อบรรจง มีแม่ตุ้มเนาะแล้วก็มี น้องบรรเจิดน้องฝนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่ามีอะไรมั่ง จ้ะ กล่องใหญ่นะคะกล่องใหญ่มากเลย อึ๊บ อึ๊บ มาลุ้นกันนะคะพี่น้องจ๋า มาลุ้นกันมาลุ้นกันค่ะนี่แม่ติ๋วก็จะเอาออกมาประมาณนี้เนาะ อ้าว อะไรเอ่ย นี่ ของยัดให้มันแน่นเนาะ อันนี้อะไรเนาะ เอาอันนี้เป็นมัน อันนี้มันนะคะมันม่วง มันม่วงจ้ะ อึ๊บนี่ มะนาวจะมะนาวป้าได้กินบักนาวชัยภูมิอีกแล้วเด้อบัดนี้เด้อ นี่อะไรนี่ หน่อไม้จ้ะหน่อไม้ โอ้ยแพ็คอย่างดีเลย แพ็คอย่างดีเลยค่ะ อันนี้อะไรเนาะ แม่ติ๋วก็ไม่รู้นะมีอะไรมั่ง นี่ก็หน่อไม้นะคะ อันนี้มะขามแช่อิ่มค่ะ มะขามแช่อิ่ม2 ถุงนะคะ นี่ก็คือน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งคุณพ่อบรรจงเนาะ ฝากมาให้เป็นแม่ติ๋วเพราะว่าแม่ติ๋ว ต้องกินน้ำผึ้ง
โตซีดเอาเก็บใส่ถุงไว้เด้อเพื่อ
ใส่ เป็นยานะคะ
กันกระแทก เพื่อจะส่งปลาร้า
อันนี้ กันกระแทกไว้เผื่อส่งปลาร้าไปให้ คุณพ่อกินเนาะ ครอบครัวคุณพ่อกินขอบคุณนะคะขอบคุณแอดมินใจดีค่ะ แม่ติ๋วก็จะแกะ โอ้รัดดีมากเลย ไม่น่าล่ะค่าส่งถึงแพง น้องฝนบอก ค่าส่ง100 กว่าบาท
โอ้ของเราก็เกือบ200ที่กันนะส่งไปว่าหัน178 บาท
แม่ติ๋วก็จะแกะน้ำผึ้งก่อนนะคะ ดูก่อน มาดูด้วยกันเด้อ อึ๊บ ใช้งานได้อีกนะคะกันกระแทกนี่ใช้งานได้อีกค่ะพอดีเลยเดี๋ยวจะส่งปลาร้า ไปให้กินเนาะ แม่ติ๋วก็จะใช้อันนี้เลย ทำไมมันดึงออก <laughs> ดึงไม่ออก โอ้ยแม่ติ๋วจะเป็นโง่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ อุ้ยน้ำผึ้งแท้ ใสติ๋งเลยนะคะ ถ้าได้เดือน5แล้วจบเลยค่ะ น้ำผึ้ง1ขวดนะคะขวดพลาสติกเนาะ แม่ติ๋วก็จะแกะดูเด้อ อันนี้อะไรเอ่ย นี่ค่ะ ได้ยินเสียงก็ลูกสาวแม่ติ๋วก็ขาย กับข้าวไปด้วยนะคะ ที่จริง มันแก้วนี่ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะกันกระแทกเนาะ ก็ยังว่าเนาะถ้าได้ห่อแล้วก็ห่อเลยเนาะ นี่ ฝีมือของแม่ตุ้มไปขุดมานะคะมันม่วงค่ะโอ้ยสดน่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวนึ่งเลยค่ะนึ่งวันนี้เลยค่ะ ต่อไปมะนาวนะคะ มะนาวหนองคายโลละ120แล้วนะคะ แพงแล้วค่ะกว่าจะถึงสงกรานต์นี่ก็โอ้แพงนะคะ อ้าว ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีตอนบ่าย 3:30นะคะ มะนาวก็สดโอ้ยลูกสวยเลยค่ะ มะนาวลูกสวย อึ๊บ นี่ เปิดมาตรงนี้เนาะ จะได้เห็นของชัดๆค่ะ การกระแทกแม่ติ๋วก็เก็บส่งนะคะ เก็บไว้ส่งอีก ส่วนมากแม่ติ๋วจะใช้เป็นพวกอะไรนะแผ่นซีลนะคะ กันกระแทกไม่ค่อยได้ใช้เนาะ หน่อไม้นี่ถ้าถึงแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นเลยคุณพ่อบรรจงบอกมันจะได้ไม่เสียเนาะ น้ำใสดีจ้ะ น้ำใสดีนะหน่อไม้ บอกไม่ต้องเอามาเยอะถ้ามันเสียแล้วเสียดายตังค่าส่ง นะคะ แต่ก็ยังส่งมาก็อยากจะให้กินเนาะ จ้ะ เป็นแอดมินที่น่ารักมากเลย ทั้งครอบครัวเลยค่ะ นี่ค่ะ มันใสอย่างนี้เนาะที่ว่าถ้ามันไม่เสียมันจะใสอย่างนี้ มันเป็นน้ำเหลืองๆใสๆค่ะ อันที่แล้วมามันขุ่นๆมันก็เลยเสียเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นมะขามแช่อิ่มนะคะ นี่ ของก็มี แล้วก็นี่ก็น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครอบครัวคุณพ่อบรรจงนะคะ ขอบคุณทุก คนเลย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้ถูกหวยตอนบ่าย 3 โมงนี่นะคะ เยอะเลยค่ะ ส่งของมาให้แม่ติ๋วกินเนาะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย จบคลิปแล้วนะคะ